พี่กิ๊กเราจะอยู่อย่างไร
ครับ
กับผู้ชายที่โลกส่วนตัวสูงมากๆอันนี้คำถามยอดฮิตเลย
คำถามยอดฮิตโอเคเป็นคำถามที่ดีครับเรื่องผู้ชายโลกส่วนตัวสูงมีคนถามเข้ามาในคลับกิ๊กค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับ คุณต้องแยกให้ออกจริงๆนะว่าโลกส่วนตัวสูงหรือเห็นแก่ตัว มันต่างกันนิดเดียวเองนะโลกส่วนตัวสูงกับเห็นแก่ตัวนะครับ แต่ส่วนมากผู้หญิงที่ถามเข้ามาจะเป็นผู้ชายเห็นแก่ตัวแต่โดนหลอกว่าโลกส่วนตัวสูงนะครับ คนที่โลกส่วนตัวสูงจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไปบ้าอะไรอยู่อย่างหนึ่ง อย่างเช่นบางคนบ้ากล้องก็โอ้โหถ้าเป็นเรื่องถ่ายภาพก็สามารถจะตื่นไปตีสี่ตีห้าไปถ่ายรอพระอาทิตย์ตกนะฮะพระอาทิตย์ตกไม่มาก็ พรุ่งนี้ไปใหม่ อ่าบางคนเป็นศิลปินจะวาดรูปจะแต่งเพลงหรือบางคนจะบ้างานอะไรก็ตามแต่นู่นนี่นั่นบางคนเป็นนักวิจัยก็นั่งอยู่กับตัวแล้วก็วิจัยอะไรเข้าไปนู่นนี่นั่นอันนี้โลกส่วนตัวสูงแปลว่าเขาต้องการเข้าไปอยู่ในโลกใบนั้นของเขาคนเดียวเพื่อต้องการจินตนาการหรือสมาธิอะไรบางอย่าง นะครับเวลาที่เขาอินเข้าไปอยู่โลกใบนั้น ถ้าคุณมีแฟนประเภทนี้คุณแค่อย่าไปยุ่งกับเขาตอนที่เขากำลังอินเข้าไปอยู่ในโลกของเขาเท่านั้นเองนะครับพอหลังจากเขาจินตนาการอะไรสุดยอดอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะออกมาอยู่ในโลกปกตินะฮะสมัยก่อนคนที่ชื่อดังที่สุดเลยจริงๆแล้วคือไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์นี่คือแบบว่าถ้าเกิดว่ากำลังคิดสูตรอะไรทั้งหลายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยขึ้นมาอยู่บนห้องอยู่คนเดียวเลยแล้วก็ ไปคิดทฤษฎีสัมพัทธภาพโน่นนี่นั่นอะไรนะออกมาเต็มไปหมดเลยจนออกมาเป็น E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองได้เมียก็อยู่ในบ้าน นั่งอยู่ในบ้านสามีก็ไอน์สไตน์ก็อยู่ข้างบนพอเขากำลังคิดอะไรแบบว่าได้ที่นะฮะไอน์สไตน์ก็มาเล่นเปียโนเพื่อจะแบบเอาจินตนาการออกมาผ่อนคลายด้วยอะไรด้วยแล้วกลับไปคิดต่อนะฮะแล้วก็พอคิดออกก็ค่อยเดินลงมาเมียก็เอาน้ำชาน้ำเชยอะไรไปเสิร์ฟให้ตามปกตินะ ดังนั้นถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดเพราะคุณแค่อย่าไปยุ่งเวลาเขาเข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาตรงนั้นเท่านั้นเอง นะอันนี้คือผู้ชายโลกส่วนตัวสูงนะครับ คนแบบนี้อาจจะเป็นคนที่แคร์คนไม่เก่งนะฮะไม่ค่อยแสดงออกนะครับแต่เขาก็ไม่ได้มี จิตใจที่จะมาทำร้ายหรือว่าอะไรคุณดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับคนโลกส่วนตัวสูงแบบนี้ถ้าเกิดคุณต้องการความโรแมนติกคุณต้องการ caring ต้องการอะไรพวกนี้คุณเป็นฝ่ายทำให้เขานะครับชวนเขาไป อาทิตย์นี้ไปเที่ยวหัวหินกันไหมอาทิตย์นี้เป็นนั่นฉันจองให้นะนู่นนี่นั่นสุดท้ายคุณก็ได้ไปด้วยกันเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดคุณมานั่งรอให้เขาทำให้เขาจะทำไม่เป็นนะอันนี้เป็นเป็นข้อที่เตือนไว้นะครับ จริงๆแล้วผู้ชายโลกส่วนตัวสูงแค่นี้เองถ้าคุณเข้าใจในจุดนี้ได้แต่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 สิ่งที่คุณผู้หญิงเจอกันส่วนมากเนี่ยเจอผู้ชายเห็นแก่ตัวอืม มักจะบอกเสมอว่าผมเป็นคนโลกส่วนตัวสูงดังนั้นคืนนี้ผมจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนผมจะไปกินเหล้ากับเช้านะครับอีกคนก็บอกว่าผมโลกส่วนตัวสูงดังนั้นคุณทักมาหาผมโทรมาหาผมจะไม่ตอบไลน์คุณนะครับแล้วก็บางทีหายไปที หกเจ็ด วัน บางคนก็บอกว่าผู้ชายโลกส่วนตัวสูงนะครับก็เลยแบบว่าเจอใครก็คุยไปทั่วนะเพราะว่าคิดว่า ฉันอยากจะทำอะไรฉันก็ทำนะครับอันนี้ไม่ใช่โลกส่วนตัวสูงนะ นะฮะเป็นคนเห็นแก่ตัวเฉยๆ นะครับเห็นแก่ตัวที่เอาความสุขเอาความสบายของตัวเองเป็นหลักไม่รักษาน้ำใจของคนอื่นๆนะครับพูดจาขวานผ่าซากอะไรนู่นนี่นั่นอันนี้ไม่เกี่ยวกับโลกส่วนตัวสูงเลยนะครับเป็นสันดานคนเห็นแก่ตัวเท่านั้นนะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอคนประเภทนี้ อย่าเพิ่งไปนั่งมโนเอาว่าเขาโลกส่วนตัวสูงเขา artist และทนเอา นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าแบบอย่างที่ผมบอกประเภทแรกนะฮะคือเข้าไปอินอยู่กับโลกของตัวเองแล้วสุดท้ายอ อพอทำอะไรเสร็จแล้วก็ออกมาเนี่ยแต่ดันไปอยู่ในโลกของตัวเองแบบไปเที่ยวกับเพื่อนกินเหล้าเมายานะครับไม่ทักไม่แคร์ไม่สนไม่อะไรนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองถ้าคุณเจอคนประเภทนี้หลีกหนีไปซะให้ไกลซะนะครับไม่มีประโยชน์ที่พยายามจะไปเปลี่ยนสันดานคนคุณทำไม่ได้หรอกนะครับไปหาคนใหม่ที่เขาดูแลแล้วก็พร้อมจะ take care และใส่ใจของคุณง่ายกว่าเยอะเลย จากการที่ผมทำ Club Gig มาเป็นระยะเวลาพอสมควรและคอร์สออนไลน์ New You ที่จะเปลี่ยนคุณให้รักเป็นรวมถึง Restart ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสามารถกลับมาเดินใหม่ได้วันนี้คอร์สใหม่อยู่ในมือคุณแล้วชื่อ Flirting Bible เพราะว่าปัญหาที่ผู้หญิงเจอทั้งหมดของทุกวันนี้คืออะไรรู้ไหมครับคุณจะพยายามจะตามหารักแท้คุณพยายามจะตามหาเจ้าชายในฝันคุณพยายามจะตามหาคนคนนั้นของคุณแต่ปัญหาของคุณคือคุณนั่งรออยู่เฉยๆการที่คุณยืนรออยู่เฉยๆคุณจะไม่ได้อะไรเลยคนที่เข้ามาหาคุณก็จะกลายเป็นพวกผู้ชายเจ้าชู้ทั้งนั้นนะครับเพราะผู้ชายดีๆไม่กล้าเดินเข้ามาหาวันนี้นะครับ Flirting Bible นะครับคัมภีร์เล่มแรกที่จะพาคุณออกไปตามหาสิ่งที่คุณต้องการคุณจะต้องเลิกคิดสักทีครับว่าจะไม่คุยกับใครจนกว่าจะมีคนแนะนำคุณจะต้องเลิกคิดว่ารออยู่เฉยๆเดี๋ยวอะไรดีๆจะเข้ามาเองสมัยนี้ไม่มีทางได้กินครับ Flirting Bible ครับจะเป็นคอร์สคอร์สเดียวที่สอนให้คุณรู้จักการเข้าสังคมรู้จักการพูดคุยกับเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันและทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ สำหรับทุกผู้ทุกคนที่พบเจอคุณและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณสามารถจะ ไปละลายหัวใจคนอื่นได้ สมัยก่อนบอกว่ามันยาหญิงร้อยเล่มเกวียนถ้าคุณงัดมาใช้นะครับจะไม่มีใครสามารถทนทานได้คุณรู้บ้างหรือยังว่าในร้อยเล่มเกวียนนั้นมีอะไรบ้าง Flirting Bible รวมร้อยเล่มเกวียนนี้มาอยู่ในที่นี้สำหรับคุณแล้วนะครับการพูดคุยกับคนแปลกหน้าคุณต้องทำอย่างไรคุณวิธีคิดต้องทำอย่างไรวิธีเริ่มจะต้องทำอย่างไรนะครับทัศนคติต้องทำอย่างไรนะครับต้องคิดอย่างไรในการที่จะเดินเข้าไปพูดคุยกับคนและทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขามากที่สุดรายละเอียดอยู่ข้างบนนี้ติดต่อ ไลน์ แอดแล้วก็พูดคุยเข้ามาหรือ inbox เข้ามาในเพจนี้ได้สำหรับคอร์สคอร์สนี้ดูเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ดูย้อนหลังได้ไม่จำกัดจำนวนระหว่างดูถ้าเกิดว่ามีปัญหาสามารถ ไลน์มาหาผมได้ตลอดเวลาเจอกันใน Flirting Bible ครับ